ล่าสุดนะคะทางนายห้างประจักษ์ชัยนี่ค่ะเตรียมจ่อฟ้องแล้วค่ะแล้วก็พร้อมปกป้องนะคะทางลำไยไหทองคำนะคะจ่อฟ้องหมิ่นประมาทนะคะสั่งเปลี่ยนแดนเซอร์ชายทันทีค่ะหลังจากที่มีข่าวออกมาเนี่ยนะคะว่าทางคุณลำไยแล้วก็ทางแฟนหนุ่มเนาะได้มีการเลิกลากันนะคะแล้วก็ได้ออกมาโพสต์ว่าเป็นโสดทั้งสองคนแล้วนะโดยที่ไม่มีเรื่องมือที่3นั่นเองค่ะตอนนี้นะคะทางนายห้างประจักษ์ชัยเนาะแห่งไหทองคำเรคคอร์ดนะคะออกโรงแล้วค่ะปมข่าวร้อนรักวุ่นๆของลูกทุ่งสาวสุดฮอตก็คือคุณลำไยไหทองคำนั่นเองนะคะตอนนี้บานปลายหนักมากนะคะซึ่งล่าสุดอดีตแฟนสาวของบอสแดนเซอร์ชายที่ลำไยเคยสานสัมพันธ์ด้วยได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านรายการข่าวทางทีวีอีกนะคะงานนี้นายห้างพร้อมปกป้องศิลปินสาวนะคะ จ่อฟ้องหมิ่นประมาทและพรบคอมนะคะทั้งยังสั่งเปลี่ยนแดนเซอร์ชายใหม่ทันทีค่ะผ่านข้อความว่าโพสต์ในข้อความไหนคลิปไหนที่เอาผิดทางกฎหมายได้ผิดพรบคอมพิวเตอร์ทางค่ายจะดำเนินการทางกฎหมายอย่างจริงจังนะคะและอีกโพสต์ก็คือผมสร้างลำไยมากับมือสิ่งไหนที่ผมพอจะปกป้องได้ในทางกฎหมายจากนี้ฝ่ายกม.จะรวบรวมหลักฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาผิดพรบคอมพิวเตอร์นะคะเปลี่ยนแดนเซอร์ชายทันทีค่ะเดินหน้าทำงานผิดเป็นครูอยู่ให้เป็นเย็นให้พอนะคะขอโทษสังคมครับนี่นะคะก็คือทางนายห้างประจักษ์ชัยได้ออกมาปกป้องทางคุณลำไยไหทองคำแล้วนะคะครั้งนี้นะคะก็ถือว่ามันมีประเด็นเนาะหลังจากที่คุณลำไยออกมาโพสต์เป็นโสดทั้งคู่นะคะระหว่างแฟนหนุ่มนะคะแล้วก็ทั้งมีรูปมีต่างๆนานาที่เกี่ยวข้องกับคุณลำไยเนี่ยค่ะได้ออกมาแฉเต็มไปหมดเลยนะคะทางนายห้างเนี่ยก็เลยทนไม่ได้ค่ะเพราะว่าเป็นศิลปินที่ตัวเองเนี่ยปั้นมาเองกับมือนะคะจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกค่ะแล้วแดนเซอร์ชายนะคะที่เป็นข่าวกับคุณลำไยเนี่ยค่ะก็จะปลดออกทันทีเลยนะคะครั้งนี้ถือว่าเป็นการทำที่ปกป้องศิลปินได้ดีมากๆค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะถือว่าทางคุณลำไยเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะมันเป็นเรื่องส่วนตัวอีกอย่างทางคุณปุ้ยเนี่ยค่ะก็ได้ออกมาชี้แจงนะคะสำหรับเรื่องนี้ว่าไม่ได้มีเรื่องมือที่3จริงๆค่ะเดี๋ยวเราไปดูโพสต์คุณลำไยก่อนหน้านี้นะคะที่ทำให้มันเป็นประเด็นเนาะหลายๆคนที่ออกมาแชร์นะคะสำหรับรูปภาพหรือคลิปวิดีโอต่างๆของคุณลำไยเนาะก่อนหน้านี้เนี่ยค่ะคือคุณลำไยเนี่ยได้ออกมาโพสต์นะคะมีเรื่องเลิกลากับคุณปุ้ยค่ะโดยที่บอกว่าขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตลอดนะคะตอนนี้สถานะพี่ปุ้ยและลำไยคือโสดนะคะไม่มีปัญหาเรื่องมือที่3แต่คุยกันแล้วว่าขอจบกันด้วยดีขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะไม่ขอตอบคำถามใดๆค่ะอันนี้เป็นโพสต์นะคะที่คุณลำไยออกมาโพสต์ตั้งแต่แรกๆเลยนะคะแล้วทำให้หลายคนเนี่ยสงสัยคบกันมา9ปีเนี่ยเลิกกันได้ยังไงเพราะอะไรบางคนนี่ก็เริ่มไปเจาะไปขุดรูปขุดคลิปขุดอะไรต่างๆนานานะคะจนมันมาแชร์กันเต็มฟีดเต็มโซเชียลกันเลยนะคะจนทำให้ชื่อเสียงแล้วก็ อะไรหลาย ๆ อย่างของคุณลำไยเนี่ยมันผิดพลาดไปแล้วก็เกิดในเชิงที่มันไม่ค่อยดีนะคะ เชิงลบเนาะทางนายห้างประจักษ์ชัยเนี่ยค่ะก็เลยออกมาปกป้องศิลปินในสังกัดของตัวเองนะคะว่าถ้าใครโพสต์คลิปหรือโพสต์ข้อความอะไรหมิ่นประมาทเนี่ยจ่อฟ้องโดยทันทีค่ะ แล้วหลังจากนั้นไม่นานนะคะ ทางอดีตแฟนของคุณลำไยนะคะ จินไม่แน่ใจว่าตอนนี้คุยกันหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเหมือนว่ามีการงอนกันเข้าใจผิดกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว จึงเป็นการตัดสินใจแบบนี้เนาะแล้วคุณปุ้ยเนี่ยค่ะได้ออกมาอัดคลิปวิดีโอแล้วก็พูดถึงประเด็นเรื่องนี้ด้วยค่ะ โดยที่พูดประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวจินนะคะจะขออนุญาตเปิดให้ฟังเลยแล้วกันค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องผมกับน้องลำไยและก็น้องผู้ชายนะครับ น้องผู้ชายเนี่ยผมขอไม่เรียกชื่อนะครับ ผมขอเรียกว่าน้องผู้ชายนะครับ ปัญหานะครับของผมกับน้องลำไยนะครับ ที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้นะครับ ไม่ได้เป็นเพราะว่ามีมือที่สามเข้ามานะครับ มันเป็นปัญหาเริ่มต้นจากผมกับน้องลำไยก่อนนะครับ หลักๆก็มาจากผมครับ เริ่มต้น ผมเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในการเข้าสังคม ไม่ชอบการปาร์ตี้สังสรรค์ ไม่ชอบงานจัดลงจัดเลี้ยง เวลาน้องลำไยจัดกิจกรรมสำคัญในวันสำคัญหรือว่าวันหยุดอะไรของเขา ผมจะไม่ค่อยไปเข้าไปร่วมด้วย ซึ่งน้องลำไยก็จะน้อยใจผมเรื่องนี้มาตลอด แล้วก็พยายามให้ผมปรับครับ แต่ผมเลือกที่จะไม่ปรับเพราะผมมองว่า ผมไม่ได้ผิดอะไรณเวลานั้นนะครับณตอนนั้น แล้วก็มันมามีประเด็นหลักๆ เลยตอนที่ผมซื้อโต๊ะสนุก อันนี้ปัญหาก่อนหน้านั้นก็สะสมมาแล้วนะครับ แล้วผมซื้อโต๊ะสนุกเข้ามาในบ้านครับ และช่วงซื้อโต๊ะสนุกใหม่ๆ ผมฝึกสนุกจริงจังมากๆ ผมอยากเล่นสนุกเก่ง ก็เลยฝึกแบบจริงจังเลยครับ น้องยายมาถึงบ้านตี 4ใช่ไหมครับ ผมยังเล่นสนุกไม่เสร็จ น้องยายมาถึงบ้าน8 โมงเช้า ผมก็ยังเล่นสนุกไม่เสร็จครับ จนน้องยายก็เริ่มถาม ว่าพี่ทำไมพี่ไม่ค่อยเล่นสนุกตอนที่หนูออกไปงาน เวลาหนูกลับมาถึงบ้านนะพี่หยุดเล่นได้ไหม ผมก็เฉยก็เล่นเรื่อยๆมาแบบนั้นอยู่ตลอดครับ แต่ทีนี้น้องยายก็มาพูดอีก ผ่านไปสักระยะหนึ่งผมก็ยังเล่นอยู่เหมือนเดิมครับ น้องยายก็พี่รู้ไหมว่าข้อเสียของพี่อะเวลาพี่ทำอะไรอะนะพี่จะหมกมุ่นและพี่ก็จะจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นสิ่งเดียวเลย จนพี่อย่าลืมไปเลยว่ารอบข้างพี่อะยังมีสิ่งอื่นยังมีคนอื่นอยู่อีกมากมาย ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ผิดอะไรครับตอนนั้น เพราะผมเล่นอยู่ในบ้าน ผมไม่ได้ออกไปเล่นข้างนอก อันนี้เป็นความคิดผมนะครับ ผมก็เลยตอบน้องเยว่า ถ้าอ้ายอึดอัด เดี๋ยวปุ้ยจะกลับไปอยู่ที่ใต้ก็ได้ครับ น้องเมย์ก็บอกทำไมต้องกลับไปอยู่ที่ใต้ ผมก็บอกอ๋อก็ถ้าอึดอัดกัน ก็บอกโอเค ถ้าพี่คิดดีแล้ว พี่ลองคิดดูใหม่ ผมก็บอกไม่ต้องคิด เพราะว่าเดี๋ยวผมกลับไปอยู่ใต้เลย จะได้รู้กันด้วยว่าแต่ละคนต้องการอะไร เผื่อว่าเราจะเข้าใจกันมากขึ้น ผมบอกแบบนี้เอง แล้วผมก็แยกไปอยู่ที่ใต้ครับ แต่ระหว่างที่ผมอยู่ที่ใต้นะครับ ผมก็มีงานอยู่บ้างนะครับ ไปอยู่ใต้ไม่ค่อยได้กลับมาปทุม จนแม่แดงโทรไปว่า ปุ้ยลูกทำไมปุ้ยไม่ค่อยเข้าบ้านเราเลย ปุ้ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ผมบอกผมไม่มีปัญหาอะไรครับแม่ ผมกลับมาปลูกบ้านที่ใต้ ผมกลับมาสร้างบ้านที่ใต้ครับแม่ เดี๋ยวผมเสร็จธุระเดี๋ยวผมกลับไป แม่แดงก็เข้าใจแบบนี้ เพราะว่าผมกับน้องใหญ่จะไม่เอาปัญหาไปให้แม่แดงได้รับรู้ครับ แล้วระหว่างที่ผมกลับมาอยู่ใต้ ผมก็ส่งคลิปส่งรูปที่ผมปลูกสร้างบ้านที่กำลังสร้างบ้านให้ช่างมาทำบ้านให้น้องลำไยดูอัปเดตว่าเนี่ยปุ้ยทำบ้านแล้วนะ ปุ้ยทำบ้านแล้วนะปุ้ยอาจจะไม่ได้กลับไปอยู่ที่นั่นต่อไปไอ้ก็ต้องดูแลตัวเองดีๆ ต้องวางแผนชีวิตดีๆ ต้องดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัวดูแลแม่นะ ปุ้ยอาจจะไม่ได้กลับไปแล้ว ปุ้ยก็จะปักหลักอยู่ที่ใต้ อาจจะปักหลักอยู่ที่ใต้ผมบอกแบบนี้ลำไยเขาก็โอเคครับ เพราะว่าเขาก็บอกว่าเขาเคารพการตัดสินใจของผม ถ้าผมต้องการแบบนี้เขาก็ขัดไม่ได้อยู่แล้ว ทีนี้ก็ตกลงกันว่า ถ้าผมจะมีใครน้องลำไยก็จะไม่ปิดโอกาส แต่ขอให้บอก ถ้าน้องลำไยจะมีใครก็ขอให้บอก ผมก็เองก็จะไม่ปิดโอกาส ก็ตกลงแยกกันใช้ชีวิตอยู่แบบนี้นะครับ แต่แค่ตอนนั้นเราไม่ได้มาเปิดอะไรให้ใครรู้นะครับ ก็แยกกันอยู่พักใหญ่ๆระหว่างที่แยกกันก็มีการแซวคุยกันอยู่เรื่อยๆ แต่น้อยลงจากที่เราอยู่ด้วยกัน เราคุยกันน้อยลงนะครับณเวลานั้นก็มีการแซวกันตามภาษาคนรักกันคนเคยอยู่ด้วยกันว่าไอ้คงมีคนจีบเยอะแหละเขาก็พี่ก็คงจะคุยกับคนนู้นคนนี้บอกโอ้ไม่หรอกไม่มีเวลาว่างไอ้ก็หนูก็ไม่ยังไม่ได้อยากคุยกับใครไงก็แซวไปแซวมาอยู่แบบนี้อยู่เรื่อยๆจนวันหนึ่งน้องใหญ่ก็มาพูดจริงจังว่าเขาจะคุยกับเนี่ย แต่ตอนนั้นผมก็มองว่าเป็นการคุยแบบนะเด็กๆเนี่ยคุยกันไม่มีปัญหาอะไรก็คุยกันไปครับพอผ่านมาสักระยะหนึ่งใช่ไหมครับน้องใหญ่ก็เริ่มโทรมาปรึกษาคุยปรึกษาบ่อยขึ้นว่าพี่เนี่ยพี่คิดว่ายังไงเหรอผมก็โอเคก็ลองคุยกันไปก่อนก็ลองคุยกันไปไม่เป็นไรหรอกผมก็บอกแบบนี้นะครับแต่ก็ให้ระวังหน่อยว่าเขาเข้ามาแบบไหนให้ดูดีๆเพราะว่าไม่รู้เขาเข้ามาเขาต้องการอะไรจากเรานะก็ค่อยๆดูกันไปก็บอกน้องใหญ่ไปแบบนี้จนเขาก็คุยกันผ่านไปผมก็สังเกตมาตลอดก็ติดตามเขามาตลอดนะเพราะยังหวังดีต่อกันยังเป็นห่วงเป็นใยต่อกันก็จนผ่านไปน้องใหญ่มีปัญหาก็มาปรึกษาผมว่าพี่เนี่ยอยู่ๆแฟนของน้องผู้ชายคนเนี้ยเข้ามาแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยผมบอกเอาแล้วไหนเขาบอกว่าเขา เลิกกับแฟนแล้วเขาแยกกับแฟนแล้ว เพราะว่าตอนก่อนที่น้องเยจะไปคบกับน้องเนี่ยน้องเยก็บอกหมดว่าผู้ชายพูดมาแบบนี้แบบนี้ใช่ไหมก็ ผมก็ได้รับรู้มา น้องเยก็บอก หนูก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง หนูไม่รู้แต่อยู่ๆเนี่ยแฟนเขาโผล่มาแบบนี้ ผมก็บอกงั้นไอ้โดนหลอกแล้ว ผมพูดแบบนี้ อันนี้ผมไม่ได้ว่าน้องผู้ชายนะครับ หรือว่าใครแต่ความรู้สึกผม เพราะว่าพฤติการมันทำให้ผมรู้สึกได้ว่า น้องเยน่าจะโดนหลอกหรือเปล่านะครับ
ก็ประมาณนี้แหละค่ะที่ทางคุณปุ้ยนะคะได้ออกมาพูดประเด็นที่เลิกลาเนาะตอนแรกเนี่ยค่ะก็เหมือนว่าจะแยกกันอยู่นะคะแล้วก็เหมือนให้ศึกษาดูใจนะคะคิดไตร่ตรองความคิดของตัวเองว่าเราต้องการแบบนี้จริงไหมอะไรประมาณนี้เนาะจนทางคุณลำไยเนี่ยค่ะก็ยอมรับนะคะว่าตัวเองเนี่ยคุยจริงนะคะคุยจริงค่ะแต่ว่า ยังไม่ได้แบบตัดสินใจแน่ชัดอะไรประมาณนี้นะคะจริงก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเนาะมันเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณปุ้ยแล้วก็คุณลำไยนะคะแต่ว่าคุณลำไยก็ยอมรับอยู่ค่ะว่าคุยจริงแต่ว่าไม่คิดว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยค่ะเขาจะมีแฟนอยู่แล้วเพราะอย่างที่คุณปุ้ยบอกเนี่ยค่ะว่าเหมือนเขาบอกว่าเขาเลิกกับแฟนแล้วอะไรประมาณนี้เนาะแต่บังเอิญนะคะแฟนของเขาเนี่ยเหมือนตามมาราวีแล้วก็มายุ่งนะคะกับคุณลำไยนั่นเองค่ะจนทำให้เขารู้ว่าที่จริงแล้วเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เลิกกันหรือเลิกกันไม่สนิทประมาณนี้แหละค่ะจึงทำให้เกิดประเด็นนี้เกิดขึ้นเนาะกับแดนเซอร์ชายท่านหนึ่งนะคะในวงเนาะแล้วก็มีรูปต่างๆนานาเผยแพร่ออกไปเต็มโลกโซเชียลเลยค่ะจนทำให้นายห้างประจักษ์ชัยนะคะต้องออกมาปกป้องศิลปินในสังกัดของตัวเองค่ะสำหรับใครนะคะที่มีรูปหรือคลิปวิดีโอต่างๆนานาเกี่ยวกับแดนเซอร์ชายแล้วก็ทางคุณลำไยนะคะต้องรีบลบเลยค่ะเพราะว่าจ่อฟ้องทันทีเลยนะคะเรื่องนี้ก็ฝากเป็นประเด็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะเพราะว่ายังไงก็ถือว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วก็เป็นการตัดสินใจของคุณปุ้ยแล้วก็คุณลำไยเสร็จสิ้นแล้วนะคะส่วนเรื่องอื่นเนี่ยค่ะทางคุณลำไยก็มีการตอบประมาณนี้แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรอีกแล้วนะคะก็อยากให้ทุกคนโฟกัสหน้าที่การทำงานเนาะส่วนเรื่องนี้ก็ให้เป็นเรื่องของคนสองคนแล้วก็ทางนายห้างประจักษ์ชัยก็จะจัดการช่วยเหมือนกันค่ะฝากเป็นกำลังใจให้ทางคุณลำไยแล้วก็ทางคุณปุ้ยด้วยแล้วกันนะคะส่วนเรื่องนี้เนี่ยจะกลับมาคืนดีกันหรือไม่เอาเป็นว่าให้เจ้าตัว เลือกเองตัดสินใจเองดีกว่าค่ะ ส่วนวันนี้นะคะจินเองก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ